แดงหน้าใหม่ครับ ฝากรุ่นน้องหน้าใหม่ของเราด้วยนะครับอืมครับ
อ่าฮะเรียกว่า Y Entertain Award ปีนี้เนาะสีสันของวงการเป็นไงบ้าง
ครับผม ก็เป็นวายเรื่องแรกของพี่บอย
ครับ
และก็เป็นวายเรื่องแรกของพี่ด้วยในฐานะผู้จัดครับ ก็คมเดือนนะครับ ก็ตอนนี้ก็ดำเนินมาถึง อี พี ที่สามแล้ว ก็กำลังเข้มข้นเลยเนาะเป็นเนาะ
ครับผม เข้มข้นมาก
อืมอืม
รับ feedback ยังไงคะเรียกว่ากระแสดีมากตอนนี้พี่หมู
ก็น่าจะเป็นเพราะว่าจังหวะดีด้วยมั้งครับ แล้วก็ด้วยตัวเรื่องเองก็ต้องบอกว่ามันเจ้มจนสุดๆนะ
อ่าฮะ
หลายๆคนก็อาจจะดูไปแล้วก็อาจจะรู้สึกว่ามันมันเป็นเหมือน voice ของตัวเองที่มีต่อสภาพสังคมสภาพ
อ่า
อืม
การเมืองอะไรอย่างนี้มันก็เลยอาจจะรู้สึกว่ามันมันดูแล้วมันน่าติดตามอะไรเงี้ยครับ
มันค่อนข้างตรงกับสถานบังเอิญตรงกับสถานการณ์ตอนนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
บังเอิญขีดเส้นใต้
อ่า
แต่ก็ดี feedback ดีมากเพราะว่าเอ่อตอนนี้ก็ on มาสาม อี พี ก็
<laughs> ครับ
feedback ดีกว่าที่พวกเราคิดไว้เยอะเลยครับเพราะว่า
ใช่ใช่
ก็มีแฟนๆคนไทยแบบคอมเมนต์อะไรมากันเยอะ
ครับ
เยอะ
แล้วก็มี inter fan เยอะด้วย
inter fan เยอะ
เยอะเยอะเลย
ใช่แล้วแล้วก็เห็น
ญี่ปุ่นซื้อไปแล้ว
ญี่ปุ่นซื้อไปแล้ว
อ่า
แล้ว
แล้ว
แล้วก็
ก็มี
ก็มีอีกหลายประเทศ
มีอีกสามประเทศกำลังกำลังจะ
ติดดิว
ติดดิวอยู่ภายในวันสองวันนี้ครับ
อ่าฮะ
ก็อเมริกาใต้ก็น่าจะได้ดูการ แล้วก็จะมีอีก
อ่าฮะ
ประเทศสองประเทศในเขตเอเชียที่กำลังกำลังปิดดิวอยู่ครับ
อ่าฮะในฐานะผู้จัดเราเกินคาด สำหรับเราไหมพี่หมู
จริงๆโอ้โหจริงๆมันก็เกินคาดหวังตั้งแต่ได้พูดทีมงานทุกคนฟอร์มตั้งแต่ได้นักแสดงทุกคนได้ผู้กำกับได้ทีมงานทุกคนมันก็เกินคาดหวังแล้ว และตอนแรกตั้งแต่อ่านบทก็คิดว่า
อ่า
แหมมันเรื่องนี้มันก็น่าจะเป็นอะไรที่คนอยากดูนะครับ
อืม
ต่อต่อให้เป็นคนแฟน บี แอล ก็ดีไม่ใช่แฟน บี แอล ก็ดีมันเป็นดราม่าโรแมนติกที่มันเนื้อหาสาระมันน่าติดตามอ่ะและทุกตอนมันก็มีการ
อ่า
twist การ turn การหักมุมอะไรเงี้ยตลอดเวลาเลยครับ
อ่าฮะแต่แฟนๆก็เขียนวิจารณ์ว่าเออแบบว่ามันไม่ได้แบบยัดเยียดความฟินขนาดนั้นแต่มันยังเป็นความเป็นแบบมนุษย์ยังมีความเป็นนางตัวละครอยู่เหมือนกัน
ครับ ก็ก็พยายามนะแล้วก็สิ่งที่ดีใจเขาบอกว่าบางทีแค่สสหน่องกับสสวีแบบแค่มองหน้ากันก็ฮอปแล้วอ่ะเออเขาบอกเออแบบว่าความฮอปมันมาเองอ่ะเออ
อ่าฮะแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
อ่า
ครับ
สำหรับตัวเราเองอ่ะ
ก็ดีใจดีใจมากที่ว่าแบบมีแฟนๆเยอะมากตอนแรกก็เห็นว่ามีคนไทยอ่ะเชียร์เยอะอยู่แล้ว
ครับ
อืม
แต่ที่แบบเกิน ความคาดหมายก็คือ international fans ซึ่งเยอะมากเห็นแบบในคอมเมนต์ในโซเชียลมีเดียต่างๆแบบหลายประเทศเลยใช่ไหมครับพี่หมู
ใช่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  ใช่ครับอืม
เห็นแบบมีอินเดียมีมาเลมีแบบอเมริกา
อินเดียมาเลแล้วก็พวก South America ต่างๆ
เยอะเยอะ
อ่า
อเมริกาใต้ต่างๆเยอะมากครับครับ
เยอะมากเยอะมาก
อือหือแต่พอคนหลายๆคนก็ยังแบบอุ้ยเจอแบบโชว์นิดโชว์หน่อยไหมอีที่สามอีกไหมอ่ะ
อ่าเดี๋ยวได้ดูเดี๋ยวได้ดูไม่ต้องกลัว
เพราะอี อี พี ที่สามนี่คือน้องเขาก็ เบนก็คือแบบสุดๆแล้วนะ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
เดี๋ยวได้ดูเดี๋ยวได้ดูเขาต้องเรียกว่าต้มยำกุ้งแหละใส่ทุกอย่าง
เดี๋ยวพี่บอยลอง spoil ให้สักนิดนึงหน่อยสิฮะ
อ่าพี่บอย spoil สักนิดนึง
หมายถึงเรื่องอะไรฮะ
ความแบบฟินต่างๆ
อ๋อก็อย่างที่พี่หมูบอกแหละ
จะได้เจอ
ตอนนี้คือพอ อี พี สามเนี่ยความเข้มข้นของการเมืองมันก็เดินไป ส่วนความสัมพันธ์ของทั้งสองตัวละครเนี่ยมันก็ค่อยๆแน่นแฟ้นกันมากขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เดี๋ยวถึงจุดที่มันจะต้อง หวานผมว่ามันก็เต็มที่อะตอนถ่ายเราก็เราก็เต็มที่อะ
เต็มที่ สี่ก็สี่ก็เริ่มหวานมากแล้วเพราะสี่เป็น
ใช่ใช่
อี พี โปรดของพี่เลย
อ่า
ถ้าใครเป็นแฟนพี่บอยนี่อยากให้ดู อี พี สี่พี่บอยนี่แบบ
ทำไมคะพี่หมู
สุดๆไม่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 เอ่อแบบเหมือนบทมันเล่นยากแล้วก็พี่บอยก็แบบเต็มที่ถ่ายทอดออกมาได้แบบ
อ่า อ่าฮะ
ถึงใจอ่ะดูแล้วมันโดนใจครับ
อ่าฮะ หลายๆคนบอกจะไปใจอ่อน อี พี ไหนคะเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ เหมือนจะลุกมาตลอดเวลาเหมือนกันนะคะตั้งแต่แบบเริ่ม
อี พี สี่ก็เริ่มรู้เรื่องแล้วฮะ
เออใช่ว่าอ่อนใช่ว่าอ่อน
ต้องไปดูดีกว่า
ใช่ว่าอ่อนแล้วแต่ปากแข็ง
พูดพูดเยอะไม่ได้แต่ว่า
เออ
อี พี สี่ก็เริ่มรู้เรื่องแล้วครับใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ อีพี สี่ก็เริ่มรู้เรื่องแล้ว
ก็เริ่มเริ่มเริ่มแบบเพราะว่าคือตอนไทยดู อี พี สามมันจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเออหมอนน่องแบบเริ่มแบบมีความรู้สึกแปลกๆกับตัวเองอย่างเงี้ยแต่พอ
อ่า
อี พี สี่อ่ะเริ่มเริ่มเริ่มแบบมีปฏิสัมพันธ์กลับแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มีปฏิสัมพันธ์กลับแล้ว
ปฏิสัมพันธ์กลับกลับไปกลับไป
โอเค
อุ้ยแต่ว่า
มีความ
อี พี สี่อ่ะมีตัวละครพิเศษด้วยนะพี่
อ่า secret เหรอคะ
อันนี้ต้องรอดู
secret secret
อ่าอ่า
ต้องไปดูต้องไปดู
ครับ
แต่ครับมันจะจบอีก อี พี ต่อต่อไปนี่มันก็คือระดับมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
มันจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆพอสี่มันก็จะหักมุมห้าก็จะหักหกก็จะหักหักมาถึงแปดเลยอ่ะบอกตรง
คือทันถึงจบเลยใช่ไหมคะ
ใช่อืม
อ่าฮะแต่อย่างพี่หมูเองนี่มีแฟนๆแบบ
ครับ
inter fan เข้ามาแบบ แซวเข้ามาพูดคุยกับ
โอ้ตลอดตลอดแล้วก็มีคนเขียนเข้ามามีแฟนบอยแฟนเบนเขียนเข้ามาถามมา ดี เอ็ม เข้ามาอะไรเงี้ยเออก็ก็ดีใจนะครับที่ที่ที่เอ่อแฟนๆแบบ เอ่อตอบรับดีแล้วก็เอ่อส่วนใหญ่ก็จะบอกว่ามันรู้สึกว่าชอบเอ่อความเส้นเรื่องที่มันแปลกใหม่แล้วก็วิธีความสัมพันธ์สร้างสัมพันธ์ของตัวละครที่มันรู้สึกว่ามันมันเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยครับใช่อืมอืม
ไม่ได้ยัดเยียดไม่ไม่ได้ยัดเยียดว่าต้องแบบชอบกันรักกันเลยอะไรอย่างเงี้ยมันมีที่มาที่ไป
แล้วก็เป็นรักต่างวัยด้วยเออเนาะมันก็น่าสนใจหลายอย่าง
อ่า เขาบอกทรงพี่บอยก็อบอุ่นนะคะในเรื่อง
เพราะว่าคือด้วยความที่ในเรื่องผมก็เล่นเป็นอายุเท่านี้
เออ
ส่วนเขาก็เล่นเป็นรักต่างวัยเพราะฉะนั้นแล้วคือการที่เราแบบ สายตาที่ มีให้เขาหรือว่าการดูแลเขามันก็จะเป็นแบบเหมือนกับผู้ใหญ่ดูแลเด็กประมาณนึงแบบเป็นความอบอุ่น
อ่าฮะ แล้วอย่างน้องเบนนะคะเขาดูอบอุ่นไหมคะในเรื่อง
อบอุ่นครับชีวิตจริงพี่เขาก็น่ารักใจดี
พูดช้าๆช้าๆอบอุ่นครับ
อบอุ่นครับเออ
เออ
แล้วอย่างน้องเบนนะคะสายเรียกว่าในเรื่องนี่คือเหมือนไม่ค่อยสายหวานเลยนะเหมือนสายลุยแล้วส่วนใหญ่ในเรื่องอะไร
ก็เราเป็นสายวางแผนก็ก็ลุยลุยบ้าง
อ่า อ่า
แต่เดี๋ยวจะมีคนลุยแทน
ยังไงครับ
ก็ต้องรอดูอันนี้ต้องรอดูมันมาแน่นอน
ต้องไปดูต้องไปดูต้องไปดู
เขาแฟนคลับเขามีศัพท์เรียกเบนว่าอะไรนะเป็นแบบว่าเด็กแบบว่า
อะไรนะคะ
ตัวอะไรเป็นแบบตัวห้าแบบตัวเด้งตัวอะไรสักอย่างก็ไม่รู้เป็นตัวลุยอ่ะเออเป็นแบบเป็นตัว
อ่า
เข้าตีอ่ะเออเออ จำไม่ได้แล้วเขาเรียกอะไรศัพท์ศัพท์แบบ
อันนี้ต้องถามน้องเบนเลยครับ
ภาษาเออ
ไอ้ผมก็ไม่รู้
ใช่มีคนใช้คำแบบศัพท์นี้เยอะมากเลยเบนเป็นสายลุยแบบไม่ปล่อยให้ไม่ปล่อยให้พี่บอยพี่บอยว่างเลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ผมไปดูใหม่นะ อ่า
อ๋อใช่เป็นบุกบุกตลอดบุกตลอด
เก็บทุกเม็ดเก็บเออเก็บทุกเม็ดเออ
อ่าเห็นไหมล่ะ อ่ะอ่ะสุดท้ายอยากให้ฝากนิดนึงอ่ะน้องเริ่มจากน้องเบน
ครับ
อ่าต้องเป็นก่อนเลย
ก่อนก็ได้
ก็ผมก็อยากจะฝากซีรีส์คมเดือนด้วยนะครับสตรีมมิ่งที่ Monomax ทุกวันศุกร์สิบโมงเช้านะครับ
ครับ
แล้วอ่ะพี่บอย
ก็ฝากด้วยครับก็ผมว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งมิติใหม่ของซีรีส์ ซีรีส์เมืองไทยอะเนาะที่แบบว่าไม่ได้ว่าจะต้องจำกัดแค่ซีรีส์วายหรือ boy love อะพอผมว่ามันเป็นซีรีส์ที่เล่าเรื่องอาชีพได้ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็เด่นชัดมากที่สุดหลายๆคนเวลาดูซีรีส์ฝั่งแบบเกาหลีอะไรเงี้ยจะบอกว่าเออเขาทำซีรีส์อาชีพดีจังอะไรเงี้ยอันนี้ผมว่าก็เป็นอีก อีกหนึ่งงานที่เล่าเรื่องอาชีพแบบเจาะลึกลงไปเลยในแง่ของการเมือง ซึ่งไม่ค่อยมีคนทำด้วย แล้วก็คือพูดถึงปัญหาโครงสร้างต่างๆ ในขณะเดียวกันเส้นการเมืองก็เข้มข้นแต่ว่าเส้นความสัมพันธ์เส้นความรัก love love line ของสองคนนี้มันก็เหมือนตีคู่กันไปแล้วก็แบบ ผมว่าคนเขียนบทเก่งที่เอาเส้นความรักกับเส้นการเมืองอ่ะมาผสมกันได้ แล้วมันตีกันได้แบบลงตัวอะไรอย่างเงี้ย
ก็ฝากสสหมอหน่องกับสสวี
ครับ
แล้วก็
ครับผม
คอรมอของสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในเรื่องไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ความเข้มข้นความหักมุมแล้วก็ความเล่ห์เหลี่ยมการสร้างดีลต่างๆของเกมการเมือง แล้วก็ฝากเกมความรักของทั้งของทั้งสองคนนี้ไว้ด้วยครับ
ครับผม
ครับคมเดือนครับผม
ขอบคุณนะครับ
โมโนแม็กซ์นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ